เตรียมใจให้พร้อม OPPO Find N หก อาจกลายเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่ใช้ขุมพลัง Snapdragon แปด Elite Gen ห้า รุ่นแรกของโลก ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงเกมการแข่งขันในตลาดมือถือพับได้อีกครั้งหนึ่ง คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีนี้ ต้นปีที่ผ่านมา OPPO ได้ปล่อย Find N ห้า ออกมา ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนจอพับหลักของแบรนด์ และตอนนี้กำลังเตรียมรุ่นต่อไปอย่าง Find N หก ที่มีข้อมูลสเปคสำคัญหลุดออกมาจากจอมข่าวชื่อดังอย่าง Digital Chat Station แล้วคุณรู้ไหมว่าพวกเขาเปิดเผยอะไรที่น่าสนใจ จุดเด่นหลักคือ Find N หก จะเป็นจอพับรุ่นแรกในโลกที่มาพร้อมหน่วยประมวลผล Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ชิปเรือธงล่าสุดจาก Qualcomm ซึ่งเป็นตัวแทนของประสิทธิภาพสูงสุด ในการจัดการงานหนักๆ เช่น การเล่นเกมกราฟิกเต็มพิกเซล หรือการใช้งาน เอ ไอ ขั้นสูงนี่เป็นการก้าวกระโดดใหญ่สำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ไม่เพียงแต่พับได้แต่ยังแรงพอที่จะแทนที่คอมพิวเตอร์ได้บางส่วน เช่นการแก้ไขวิดีโอ หรือการรันแอปหลาย ๆ อย่างพร้อมกันโดยไม่สะดุดแต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจมีข้อโต้แย้ง จะมีใครบ้างที่คิดว่าการใส่ชิประดับท็อปนี้ลงในจอพับจะทำให้ราคาสูงเกินไปจนคนทั่วไปเข้าถึงไม่ได้ การเปิดตัว Find N หก คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก เช่นเดียวกับ Find N ห้า ที่ผ่านมา ซึ่งหมายความว่าผู้ที่รอคอยนวัตกรรมใหม่ๆ จะได้สัมผัสเทคโนโลยีล้ำสมัยนี้เร็วๆนี้ แต่ส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดคือรุ่นนี้ไม่ได้มีแค่ชิปแรงเท่านั้น หน้าจอด้านนอกมีขนาด หกจุดหก นิ้ว ที่สะดวกต่อการใช้งานประจำวันเช่นการอ่านข่าวหรือตอบข้อความแบบไม่ต้องเปิดจอพับใหญ่ ส่วนจอหลักด้านในกว้างถึง แปดจุดหนึ่ง นิ้วเหมาะสำหรับการดูหนัง หรือเล่นเกมแบบเต็มอรรถรส และนี่อาจเป็นจุดที่กระตุ้นความเห็นแตกต่าง บางคนอาจชอบจอใหญ่แบบนี้แต่คนอื่นๆ อาจกังวล และเรื่องความทนทานของหน้าจอพับที่อาจมีรอยขีดข่วนง่าย คุณคิดอย่างไรกับการแลกความสะดวกสบายกับความเสี่ยงนี้ นอกจากนี้ตัวเครื่องของ Find N หก ได้รับการออกแบบให้บางและบางกว่าเดิม ซึ่งช่วยให้พกพาง่ายขึ้นไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าหรือกางเกงสูทก็ไม่ดูบวม และแบตเตอรี่ใหญ่กว่า หกพัน มิลลิแอมป์ ที่ให้พลังงานยาวนานตลอดวันพร้อมรองรับการชาร์จเร็ว ลองนึกภาพคุณเดินทางไกล โดยไม่ต้องหาช่องชาร์จบ่อยๆ นี่คือฟีเจอร์ที่ช่วยให้มือถือจอพับ ไม่ใช่แค่เครื่องเล่นเท่านั้น แต่เป็นเพื่อนคู่ใจที่เชื่อถือได้สำหรับชีวิตประจำวันโดยรันบน Android 16 ครอบด้วย ColorOS 16 ที่ปรับแต่งมาเป็นพิเศษ เหมือนกับ Find เอ็กซ์ เก้า Series ซึ่งให้อินเทอร์เฟซที่เรียบง่ายและพับฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาย เช่นการปรับหน้าจออัตโนมัติตามแสงหรือโหมดประหยัดแบตเตอรี่ที่ชาญฉลาด ด้านกล้องหลังก็ไม่น้อยหน้ารุ่นนี้คาดว่าจะมาพร้อมเลนส์หลัก ห้าสิบ เอ็ม พี จาก Sony ดับเบิลยู ที แปดศูนย์แปด ขนาดเซ็นเซอร์เศษ หนึ่งส่วนหนึ่ง สี่ นิ้วที่ถ่ายภาพคมชัดแม้ในที่มืดรวม ถึงเลนส์ Ultra Wide สำหรับภาพมุมกว้าง และ Periscope สาม เอ็กซ์ สำหรับซูมใกล้ๆวัตถุได้ชัดเจน เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบถ่ายภาพท่องเที่ยว หรือเซลฟี่ในกลุ่มเพื่อนนี่อาจเป็นอีกจุดที่สร้างความขัดแย้ง กล้องที่ดีขนาดนี้ในมือถือจอพับอาจทำให้ผู้ใช้บางคนลังเลว่าจะซื้อหรือไม่เพราะเทียบกับรุ่นปกติแล้ว ราคาน่าจะสูงแต่สำหรับคนที่รักการถ่ายภาพมันอาจคุ้มค่าทุกบาท ฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจรวมถึงเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือที่ปุ่มข้างเครื่อง ซึ่งปลอดภัย และรวดเร็วการชาร์จไร้สายแบบไร้สายจริง ๆ และมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ เก้า ที่แข็งแกร่งไม่แพ้ Find เอ็น ห้า ลองคิดดูว่าคุณสามารถใช้มันได้แม้ในสภาพอากาศฝนตกหรือตกอยู่ในน้ำ โดยไม่ต้องกลัวเสียหายนี่คือการออกแบบที่ใส่ใจผู้ใช้จริง ๆ และสำหรับแฟน ๆ จอพับแบบ Flip ที่ OPPO ไม่ได้อัปเดตมาตั้งแต่ Find เอ็น สาม Flip ในปีที่แล้ว ก็มีข่าวดี เพราะมีโอกาสสูงที่ Find เอ็น หก Flip จะกลับมาด้วยแต่การเปิดตัวน่าจะตามหลัง Find เอ็น หก ในไตรมาสหนึ่งปีหน้า นี่อาจเป็นส่วนที่ทำให้บางคนตั้งคำถาม คุณชอบจอพับแบบปกติหรือแบบ Flip ที่พับแนวนอนมากกว่ากัน และมันจะส่งผลต่อการตลาดมือถืออย่างไร ที่มา Gizmochannel เอช ที ที พี เอส colon slash slash www gizmochannel com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่ง ศูนย์ slash สามหนึ่ง slash oppo ขีด find ขีด เอ็น หก ขีด key ขีด specifications ขีด leak slash คุณคิดอย่างไรกับ OPPO Find เอ็น หก มันจะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกม หรือแค่แฟชั่นที่ราคาแพงเกินไป แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับจุดนี้